นะ กระเหาะ ตัวมึงใหญ่ทุกคนนะ เห็นแล้วเห็นแล้ว นะ พอกระดอหมูเฮ็ดทุกคนนะ นะ
โอ้ยได้หลายกว่าหมู่นะ
<laughs> โถเต็มกระเป๋า ในผ่านเฟซยังได้หลาย กลับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนนะ มาเจอกันในป่าคือเก้าทุกคนนะ มาหาเลาะลัดสาวมื้อนี้นะ พอดี ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ มื้อนี้ก็สิเลาะขึ้นไปหายามกลับอยู่เทิงพุ่น หายามกลับแล้วก็ หาเลาะลัดสาวขึ้นไปเลย เดี๋ยวไปลุ้นในเบื้องเดียวทุกคนนะสิได้ไปเลยสำเร็จนะนั่นสิมานมื้อนี้นะ ขึ้นไปไกลมื้อนี้นะ สิย่างเลาะขึ้นไปฮอดด่านพุ่นเลย ย่างเลาะขึ้นไปพุ่นละ ไปลุ้นในเบื้องเดียวทุกคน โอ้ เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อย ได้แล้ว ได้เป็นหนึ่งโตทุกคนนะ นะ กระเหาะ ตัวมึงใหญ่ทุกคนนะ โอ้หมานกระเหาะแต่เช้าเลยทุกคนนะ เฮามาหาเลาะยามกลับนี่พอเจอกระเหาะนะ สดสวัสดอยู่อยู่อุ้มเคอพุ่นแล้วทุกคน โอ้ อุ้มเทิงนะ ไป มานมานมานนะ เดี๋ยวเลาะไปต่อกันทุกคนนะมันสิได้อีบ่ มานแต่เช้าแล้ว อืม บ่ทื่อนั่นทุกคนนะ อืมมากระบอกยังย่างอยู่ หลังที่สี่แล้วมายามนี่นะ ทื่อหนูแดงตัวนึงทุกคนนะ นะ ได้หนูแดงตัวนึง พยายามไปสามสี่ล่างเนาะ ล่างนะถ้าได้หือมา หนูแดงก็ อันนั้นเข้ามากินทุกคนนะ ขี้เคฟ ขี้เคฟกัดกินมากเลย ยังไม่ได้ลายล่างเลยทุกคนนะไปลอดยามมันก็ ยังอีกสองสามล่างนะ เสื้อพอได้ยามทุกคนนะ พอได้มาลัดเสาแล้วก็ยามไปพร้อม ลันหมดท่านสำทุกคนนะ ล่างนี้นะอยู่แต่เนาะพวก มากระบอกก็มันเอาไปกินหมดแล้วทุกคนนะ นะ โอ้ มันลันหมดท่านซ้ำ หมดได้ทุกคนนะล่างนี้ กินหมดเก้งเลย ไปไปเลาะยามล่างต่อไปทุกคนนะ มาล่างสุดท้ายทุกคนนะบ่ถือซ้ำ บ่มากินเลยนะ โอ้โห ฮะน้ำมันกระบอกเสื้อก็ยังบ่กิน เฮไปล่างนึงทุกคนนะ เฮไปล่างนึงเนาะ บอเซอร์อยู่ทางพุ้นเลาะไปเลาะมาก็ยังบ่เห็น หาจุดมันบ่เห็นพร้อม เข้าไปหาอยู่เนื้อป้าก็บ่เห็น ยามมันสายละปะเสียทุกคนนะ เสื้อพอได้ยามแต่ซื้อนี่ก็เดี๋ยวรอรัดเสาเนี่ย ไป เลาะไปกันทุกคนนะเลาะมันไปเทิงพุ่นละ ห้ามแถวห้อยโดนขึ้น หมูนกกับสายยันมันพา ไปก่อน เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อย มานี่แล้ว นก อยู่เทิงกรงไม้ เมื่อกี้นี้มาน้ำมูนกน้อยทุกคนนะ เสียงปกปกปกอยู่ เอาไปเก็บมาก่อนทุกคนนะ มันเลาะมาแถวนี้แล้วน่าจะตก ว่างๆนี้ทุกคนนะ นะอยู่นี่ นะ เออ ลักให้ได้นกให้ได้ หมวยได้มันง่ายไปเลยทุกคนนะ นะ มาเลยทุกคนนะโอ้ห่างยาวหรือสมห่างใกล้ทุกคน นะ มานมานมาน ไป ไปเลาะต่อกันทุกคนนะ เลาะไปขึ้นนอเทิงพอแล้วท่านในฮอดเดี๋ยวนี้นะ หัวจะเลาะขึ้นไปสายห้วยโดนทุกคนนะ ตอนนี้ท่านนี้ขึ้นไปฮอด มาแวะหาเบิ่งนกแถวนี้นี่ ได้ยินเสียงนกน้อยฮ้องเลยเฮามาเฟิกทุกคนนะ เฮามาเฟิกได้ยับเจอ ไปไปต่อก่อน เสียงหมู่นกทุกคนนะ เดี๋ยวสิไปจอบเบิ่ง บางเธอมีนกใหญ่เฮากระเหาะเนาะ เฮาไปอยู่ปนน้ำนะ อยู่แต่ทางหน้าบ่ คอยจอบไปก่อน เจออีกแล้วทุกคนเจออีกแล้ว อยู่ทางหน้า เห็นแล้วเห็นแล้ว นะ จับอยู่งาไม้ทุกคนนะ เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อย ได้ตัวที่สองแล้วทุกคนนะ นะ ตัวที่สองทุกคนนะ นะ โอ้ เมื่อกี้นี่เห็นสองตัวทุกคนนะ เมื่อกี้นี่นะเห็นสองตัวตัวนึงนะอยู่แต่เทิงพุ้น ตัวนี้บิน ลงมาล้มไปแล้วกัน ตัวเทิงนะย่ามันหมดตายทุกคนนะ มันอยู่สูง ใครเนี่ยแต่ได้ เมื่อกี้นี่ยิงไปแล้วตัวหนึ่งตัวก้อนหน้านี่นะทุกคน ยิงไปแล้วผัด คือว่ามันตกลงทางหน้าเลยเฮามาหาบ่เห็น เฮามาผัด มาไม่อีก ได้อีกตัวหนึ่งทุกคนนะ ไปมานี่แล้วทุกคนนะ ไปเลาะไปอีกก่อน เมื่อเธอสิเฟิร์กคือแถว ทางหน้าจังน้อยทุกคนนะ อ่ะตอนนี้ก็กำลังจะเลาะห้ามห้อยทุกคนนะ ห้ามห้อยโดนนี่นะ นะ พอดีมี โขไม้ก็เจ้าเฮ็ดไว้เนาะ สิห้ามไปฟ้านั้น สิเลาะมันไปเทิงพุ่นละ เลาะมาพีก็สายเติบทุกคนนะ มันเก้าโมง เจอห้อยหมูทุกคน ยังไงไม่อยู่ น่าจะห้ามมือเสานี่นะ นะ เลาะไอ้พวก เลาะห้ามทางเข้าไปในป่า ป่าหน่อไม้นี่นะทุกคน เลาะหากินซ้ำเสาได้แบบนี้นะ หมูย้ายแล้วทุกคนนะย้ายขึ้นมาเทิงวิ ชนนั้นบ่เห็นห้อยไปเลย หมูเลาะขึ้นมาหากินทั้งนี้ทุกคนนะ แถวเขตด่านนี่นะ นะ เบิ่งมันดูดกินนะ ฮะ ห้อยหมูดูดทุกคนนะ มันเลาะหากินแถวนี้แหละ สีได้ทุกคนนะ เจอไก่เมื่อกี้นี้นะ ประมาณสี่ห้าโตว บินขึ้น แค่มันเดินแถวด่านนี่แหละ พอดีเลาะเอาเบิ่งห้อยหมูแล้ว ย้างมากก็คือระบบมีเพื่อแล้วมันเงียบนะเขาก็ย้างมาไหวนี่ พอลืบเพิ่นสี่ห้าโตว นะเบิ่งบ่มันซะกินนะ ห้อยไก่ซะทุกคนนะ ยังไงไม่อยู่ บินขึ้นไปเทิงพุ่นละ เอาเนื้อป้า ไปเลาะไปทางในก่อนทุกคนนะ เพราะกระดอหมูเฮ็ดทุกคนนะ นะ หากะควัด ขุดกินมื้อเช้านี่นะ เบิ่งห้อยมัน นะ ยังไงไหม้ทุกคนนะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกนะ เบิ่งห้อยนี่ หากระคุดนี่ หากระดุดกินเมื่อเช้านี่ นะ อ๋อโต หมูเซชั่นโมเมนต์ตัวเดียวทุกคนนะ ห้อยเต็มหมดแถว ว่างด่านแถวพระลานหินนี่เลาะขึ้นมาแถวนี้ มันมาน้ำควายเบิ่งเห็นห้อยควายขึ้นมาแล้วมาน้ำควาย หาเลาะกินน้ำควายเนาะ เห็นห้อยตีนควายขึ้นมาในหมูมาดูเต็มมาแถวนี้ทุกคน บางเทอมอื่นเนาะมื้ออื่นที่ส้น เขาว่าเพชร กับพ่อจันนะขึ้นมาหา บางเธอสีมาเฟิกทุกคนนะ มันสีมาอีกแล้วเบิ่งนี่ ไปเลาะไปก่อนทุกคน ตอนนี้ก็เลาะมาขึ้นมาเจอโซนมั่นกับทุกคนนะ หมูน่ะมันห้าวไห้เขานี่ ฮะนะ เบิ่งมันกินหากินนี่ โอ้ เบิ่งเด้อ ห้อยดุดนะนะ เอามันหากกินนี่ได้ เบิ่งขี้ฝุ่นนะ ขี้ฝุ่นมันดูดเพื่อน ยังไงไหม้อยู่ เพื่อมันต้นกันยัง ดิบอยู่ทุกคนนะ นะ หาควัดขึ้นมากินนี่ เออ หมูอยู่พีทุกคนนะ เดี๋ยวสิไปโซนเขาก็ ไปแอนเดี๋ยวเขาเอาในเลย น่าจะขึ้นมา เฟิกอยู่พีแล้ว นะ มันหากินนี่นี่ หมูย้ายขึ้นมาแต่ล้มทุกคนนะ นะ ตอนนี้ก็หากลับฮอดเทงทุกคนนะ โอ้เมยกันนะ ยังตั้งแต่เมื่อเช้านี่ อันนี้ก็ บ่ายโมงครึ่งแล้ว ผ่านมาหลายด่านแล้วทุกคนนะ มา ทีมงานเขาเจ้าได้เมื่อเช้านี่ทุกคนนะ ตอนนี้เขาเจ้าก็ลงไปใส่ห้องพุ่นนะ เดี๋ยวหากินข้าวกินน้ำก่อนทุกคนนะบ่ได้กินข้าวเช้าเลยเมื่อเช้านี่ หากินข้าวแล้วก็พักผ่อนจักหน่อย ตอนแรกไปต่ออีกนี่ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วไปเมื่อเช้านี้ก็ได้แต่ กระหอกกับ นกเนาะนกสองตัวกับหนู ขึ้นไปพ้นกับ พอแต่เห็นห้อยหมูก็ถ้าเบิ่งมันมีเปอร์เซ็นต์นะบางเธอขึ้นไปทุกคนนะ บางเธอลัดเช้าบ่ลัดเช้าก็ขึ้นตอนกลางคืนทุกคนนะ ถ้าไปลุ้นในเบิ่งกันเลยทุกคน หากินข้าวกินน้ำก่อนเมื่อยแล้ว ที่เอาเห็นห้อยหมูป่าเนาะ สิขึ้นไปจอบเบิ่ง ว่ามันสิ เป็นตาลุ้นไปเลยแนวเลยทุกคนนะไปเบิ่งน้ำเดียวเนาะ เป็นตาได้บ่ ฝากติดตามเบิ่งน้ำเดียวด้วยทุกคนนะ ตอนนี้ก็ได้กลับขึ้นมาฮอดจุดเก่าแล้วทุกคนนะ จุดที่เห็นห้อยหมูดุดหลายๆนะ เดี๋ยวเราสิ ขึ้นมาจอบเบิ่งก่อนนะ ว่ามันเป็นตะลุนบ่ อยู่ทางหน้าพุ่นแหละว่ามันดุดหลายๆนะเดี๋ยวสิไปเบิ่งทางนั้นแหละ บนบ่อเพชรไปทุกคน มีแต่ยางไปทางหน้า ตอนนี้ก็มาเลาะกัน มาไกลเติบแล้วทุกคนนะ มาบ่เห็นเปิดเปลือนกหนูกับบ่มีเปลือ ขึ้นไปจอบเบิ่งหมูอยู่หายหยังก็เฮาอยู่แต่ว่า น่าจะเป็นตอนเช้าทุกคนนะ ยันสามแจ้งนะ ตอนนี้กำลังเลาะมือ มันกะบ่เห็นไปเลยกะ ถ้าเบิ่งทุกคนบ่เถิดลัดเช้าพุ่นแหละ ไปเจอกันอยู่ที่พักอยู่เถงบัดนี้ กำลังย่างเลาะมือ ยันบ่ได้ไปเลยเนาะ หลังจากที่ไปเลาะการเมื่อคืนนี้ทุกคนนะกลับมากับเมยนะบ่ได้ถ่ายต่อเลย มาเจอกันเป็นมื้อที่สอง มื้อเช้าแล้วทุกคน
เฮือไปแล้วมันนี่
มาเจอกันมื้อเช้า แล้วสิไปหาเลาะละเช้าอีกมื้อนี้ทุกคนนะ หากินน้ำกินกาแฟไปก่อนนะ กินกาแฟแล้วก็ไป ลุยต่ออีกมื้อนี้ น่าจะ เดินทางกลับอีกมื้อนี้นะ หาลัดเช้าแล้วเดินทางกลับบ้านเลย สดกาแฟร้อนๆทุกคนนะ อากาศมันหนาวเมื่อคืนนี้ก็โอ้เย็นแห้งขนาด นอนก็จนเส้น มีผ้าห่มแน่นะเมื่อคืนนี้ กินกาแฟแล้วไปหาลัดเช้าต่อทุกคนนะ เต็มหมดนี่ ตอนนี้กำลังจอบนกกินมาให้ทุกคนนะ อยู่เทิง ถ้าเบิ่งก็เหาะเฮาพร้อม เมื่อกี้นี่เฮามาสองสามตัว หาย น่าจะออกไป หาบ่เห็นตอนนี้ อยู่แต่เทิงกกไม้พี่ทุกคน มันมาดักอยู่เทิง เสียงแซวๆอยู่ทุกคน อยู่หลุมมันบ่เห็นทุกคนนะ เบอร์ไม้บังแล้วขึ้นมาเทิง ตอนนี้ก็หาก็อ้อมมาแต่คงมาให้ทุกคนนะ บ่ได้เนาะก็เหาะมัน ลักแน่ เฮามาปัญหาบอล ยิงบ่ได้งาไม้ก็บังทุกคน นกเฮาอีกแล้ว เดี๋ยวไปเลาะลัดเช้าบ้างก่อน อยู่กกนี่มันหายิงยากทุกคน กลับเข้ามายิงนกเป้าทุกคนนะ กลับเข้ามานี่ยิงนกเป้าอยู่กงมาให้นี่ ค้างอยู่แต่เทิงปลายพวก เฮ็ดอันเลิกก็บ่ได้ มันก็ทุนยิงก็บ่ถึงถึง มันอยู่สูงเนาะ เมื่อยิงแล้วจะปะไปหาลัดเสาก่อนทุกคนนะ เจอไก่ทุกคนนะเมื่อกี้นี้นะ ง่อยอยู่หอนไม้นี่แหละ นะมันขี้ อยู่เทิงนี่มันลงไป ง่อยอยู่บนหอนไม้นี่ต่อไม้นี่ พอดียังง้างทุกคนนะครับมันโดดลงหลุมพุ่นนะ ปืนก็ลั่นปังไปพร้อมง้างให้ในสุดซ้ำพอดีจะอ้ายเล่ามันลง โอ้ไก่พูตัวมันง่ายเนอะ <laughs> เสียดายทุกคนนะ เป็นตะบมานไปเลยแล้วมือนี้นะ เจอไก่ก็บ่ได้ ไปไปเลาะเบิ่งอีกก่อน ยามมันซอยทุกคนนะ มันตัดไปตอน หมอมันได้พุ่นแล้ว ง้างขึ้นไปเทิงบ่ เรียบร้อยทุกคนนะ เมื่อกี้นี่จอบจอบอยู่เทิงอุ้มนี่แหละ สอดสอดสอดอยู่ เสียงดังเติบว่าก็ฮ้อง มันนึงหลด โดดจดจดห้ามเคิด ห้ามอุ้มนี่มาทุกคนนะ มานี่ละพัด สอดห้ามทางมานี่ นกกดทุกคนนะ พอดีหา มันโดดขึ้นไปเทิงกันแล้ว พอดีหามุมทุกคนนะหามุมก็เห็นโตมันก็คักเนาะ พอดีรถ ปักเชื่อบนห้ามทางนี่ เรียบร้อยทุกคนนะ ไปให้เบิ่งก่อน ไปทุกคน ป้า นกกดตัวเยอะแต่ได้ทุกคนนะนะ โอ้สำไก่ห้ามผู้ได้นี่ได้ ตัวบักใหญ่นึง มานมานทุกคนนะมาแต่พ้นว่าเราบ่ได้เพื่อ มาเจอนกกดแค่แน่ หาก็ได้ตัวตะมิดทุกคนนะ ไป ไปเลาะขึ้นไปเทิงพอแล้ว เลาะขึ้นเส้น เมื่อวานนี้ เจอใกล้แล้วก็บ่ได้ขึ้นว่าละโซ่ยทุกคนนะ ว่าละบ่ได้ไปเลย วันนี้มาเจอนกกดได้นกกดสิใครแน่ พอได้ มีกำลังใจทั้งทุกคน เพราะเราบ่เห็นไปเลยตอนนี้นะ ไปไปต่ออีกทุกคนนะ ตอนนี้ก็ได้เลาะขึ้นมาสุดแล้วทุกคนนะ ขึ้นมาไก่เติบ หาบ่เห็นหมู่นกไปเลย ยันมันย้ายยันย้ายลงมาพุ่นแล้ว เมื่อวานนี้นะมันอยู่แถวเทิงพี่ หมู่นกนั่นแหละจะลงมาพุ่น มีแต่ลอกกลับลงมานี่ทุกคนนะ บ่ได้ไปเลย ขึ้นมาพี่นะบ่ได้ ลอกกลับมือก็มานี่ มานำทางก็เจออยู่หมู่นกทุกคนนะ แต่ว่ามันเป็นนกน้อยแน่ กับก็เล่นเท้า เฟิกเว่งนกใหญ่กับกระเหาะเฮากับบ่เฮา เฟิกเหิงเติบนะ นกสลายได้ เป็นหมู่แซ่ๆเฮา อยู่เทิงนี่ก็ยังมีอยู่ สวยมากค่อนข้างจะมีร่มทุกคนนะกลับมาบ่เห็นหมู่นกไปเลย นี่ก็จะฮอดที่พักแล้วเพื่อจะฮอดเทงแล้วทุกคนนะ ห้ามโหยห้องนี่ไปก็ฮอดแล้ว เมื่อไปบางเทื่อก็สิขึ้นไปเบิ่งนกเป้าตัวมันค้างทุกคน อยู่ปนกกไห้นะ ไปเบิ่งคันมันบ่ทันได้ตกเอากระทุนยิงลองเบิ่ง ขึ้นหากินข้าวกินน้ำก็สิเดินทางกลับแล้วทุกคนนะ หลังจากที่ นึ่งข้าวไปเลยแล้วก็ ผลงานก็พอได้ซ้ำนี้นะทุกคนนะพอได้อยู่
ค่อยได้หลายกว่าหมู่นะ
<laughs> ถูเต็มกระเป๋า ในผ่านเฟซยังได้หลาย
ครับโจ๊ะ
<laughs> ได้
เป็นแต่เอาไปขายเฮอะอันเล็กเซเทเวทเลย
เออ
คือเด้
<laughs> มาได้แต่กราฟซ้ำเก้าโลด
แต้มก็พอแต่ซับเมื่อวานนี้ วานนี้ก็ห้าแต้มค่อยนะ
อืม
วันนี้ก็ห้าแต้มหนึ่งสองสาม สี่ อันนี้ของประเภทเพื่อน
อืม โอ้ พอจะได้ซ้ำหมู่บ้านนี่เนาะ
เดี๋ยวเจ้าได้พูดละโตว่ามันนี่นะ
เออได้ทดหายิ่งแล้วบ่ได้ซื้อเลยกลับ
ไปแล้วรัดเช้าก็มีมีมีได้ไปเลยได้ ได้เท่าหนูถือกำนี่แหละก็มี สมปลาเลอ
เออ
กับกับมันนะกับสิบกว่าลางก็ได้ห้าโตเนี่ย
ดีกว่าบ่ถือ
เออดีกว่ามีที่ว่านี่ที่กระจ้อมันนี่ที่กระ กระแตมันนี่
อืม
เชื่ออยู่เคยสวนมันต้นนี่แคมหัวนี่
แถวโซนนี้ก็ถืออยู่เนาะ
เออถืออยู่ได้ ถือสามพวกอยู่สวนนะ
อืม
มันกินมันต้นบ่เลอมันกัดแล้วเฮาไปเชื่อไว้นะ
อืม เอา มีแต่ หากินข้าวกินน้ำก็เดินทางกลับแล้วมื้อนี้ก็เมิดจำนั้นแหละ <laughs> มาวันนี้ หากินข้าวกินน้ำทุกคนนะ ปิ้งหนูก็สุกแล้วตำแจ่วพอ จำแจ่ว
โตนพร้อมติดตามนั่นกัน
ตอนนี้ก็ได้ปั่นเดียวเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนะ สามกล่องเนาะมาสามคน นกหนูกับพ่อแต่ ได้ซ้ำนี้ละ มารอบนี้ก็ พอได้อยู่ได้กิน นี่แต่ เดินทางกลับวันนี้ เนาะ วันนี้ก็สิขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนนะทุกคนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเบิ่งคลิปต่อไปให้ได้เด้อ คลิปนี้ก็สิปิดไว้ซ้ำนี้ก่อน ขอบใจที่เข้ามาครับติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้า